โอเคได้ค่ะ
ครับ ได้เบื้องต้นก็ได้
ได้ค่ะก็คือปกติอันเนี้ยจะเป็น step
ครับครับ
การก่อสร้างนะคะแล้วก็
ครับ
จากstep เสร็จจะไปเป็น checklist
ครับผมครับ
ทีนี้ที่คุณออฟลงก็คือเป็น checklist เดี๋ยวพี่ไล่คร่าวๆไปก่อนเนาะ
อ่ะ ครับครับ
อันแรกก็คือเรื่องของเข็ม
ครับผม
นะคะทีนี้ในตัวเข็มเนี่ยปกติใช้เข็มตอกไหมคะ
เข็มตอกใช่ครับ
ของพี่อยากมันเป็นรับสร้างบ้านเนาะบางทีมันก็มีเจาะมั่ง micropile มั่งตอกมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะก็จะมีเรื่องของงานเข็มเนาะอันนี้พี่อาจจะข้ามๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของหน้าตัดเข็มปกติ
ครับ
ใช้เข็มอะไรคะ
88
มันได้โบไหม
เอ่อ
หรือว่ามันก็คือแบบได้แค่ตามเขาเรียกว่าอะไร ตามระยะของมัน
ตามระยะ
ตามระยะของมันโอเคค่ะ อันนี้พี่ข้ามเลยนะพวกนี้ จัดเข็มนะคะเป็น step อันนี้เป็นเจาะ
ครับ
นะคะเข็มเจาะก็จะมี seismic test นะคะ ปกติพี่ก็จะใช้เข็มเจาะอยู่ประมาณ30 diameter 35 นะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
นะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นใบแอปพูผังที่พี่ใช้จริงเนาะ
ครับ
แอปพูผังก็คือเขาก็จะมี ให้เรากำหนดด้านที่ขนานกับ ที่ดินลายไหน
ครับ
จุดตัดคือตรงไหนกี่ต้น นะคะพื้นที่ก่อสร้างจริงระดับบ้านระดับถนน
ครับ
เวลาแอปพูเนี่ยให้จบอยู่ในใบนี้เลยในกรณีที่สมมติครั้งหน้าคุณออฟอาจจะแบบเอ้ยมีที่ดินเนาะแล้วก็สร้างบ้านแล้วลูกค้ามาซื้อ
ครับ
พวกระดับหรืออะไรพวกนี้เราจะต้องให้ลูกค้าเซ็นด้วย
ครับ
นะคะ ต่อก็ไม่ได้ใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวางผังเรื่องของระดับ
ครับ ครับ
ทีนี้ระดับวางผังนะคะ เวลาช่างเอาลายเข้าเขาเรียกว่าตีระดับกับทำลายเนาะ
ครับ
ปัญหาก็คือเขาไม่เอาเข้าอาคาร
ครับผม
ทีนี้ก็คือจะให้ระวังว่าเวลาทำหลังผังที่เท่าไหร่ให้เอาเข้าตัวอาคารด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของตรวจสอบตำแหน่งงานตำแหน่งเสาเข็มการเยื้องศูนย์ติดลายเช็คแบบบ้านแล้วก็เข็มบางทีตัดแล้วก็กองขวางนะคะนี้เราอาจจะต้องดูที่ก่อนแล้วก็สิ่งที่เขาจะให้เราระวังก็คือเรื่องของแนวฉากนะคะเข็มเยื้องศูนย์เกิน5เซนแจ้งผู้ควบคุมงาน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของหัวเข็มที่ตัดออกให้อยู่นอกผัง
ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น ผลทดสอบเนาะที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้มาเรื่องของ ตัวทำฐานรากแล้วที่ทำฐานรากเนี่ยจะดูตั้งแต่ระดับงานเข็ม
ครับ
ก่อนนะคะว่าจะตัดหัวเข็มที่เท่าไหร่แล้วก็ระดับที่เราต้องการเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาก็จะมีพี่ไล่เร็วไปไหม
ได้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 เลยครับเดี๋ยวต้องสงสัยต้องถาม
ได้ค่ะทีนี้งานตอกเข็มเนี่ยค่ะมันก็จะมีในส่วนของ งานเสาเข็มนะคะสีที่ทาหมุดเหมือนกันการหมุนลูกปูนเครื่องจี้น้ำขังปกติคือปัญหาก็คือในหลุมมันจะต้องมีมันจะมีน้ำขังเนาะ
ได้ครับ
กับเครื่องจี้คอนกรีตไม่ได้ใช้
ครับ
นะคะก็คือเน้นนิดนึงแล้วก็การหมุนลูกปูนบางทีเขาไม่ได้หมุนที่ covering มันอาจจะหายไป
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือให้มันมีในเรื่องของการหมุนลูกปูนด้วยแล้วก็มีเครื่องจี้ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ฐานตัวฐานรากซึ่งของพี่ก็คือซื้อไม้แบบซื้อเหล็กแบบไว้
ครับ
นะคะ จะไม่มี แค่เหล็กงานแบบเหล็กเสา อันนี้ที่เช่าเอาค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงานหล่อฐานรากทั้งหมดนะคะแล้วก็การพวกการเป็นเหล็ก
ครับ อันนี้เคยใช้แบบสำเร็จรูปที่เขาทำให้ไหมครับ
พี่ใช้แต่เหล็กปอก
ในฟอร์ม
ใช่เหล็กปอกที่พี่ซื้อสำเร็จแต่ว่าเหมือนคันเสาเหรอคะ
อ๋อ อ๋อถามใจเป็นคำสั่งที่เป็นสำเร็จมาเลยครับ
อ๋อใช่ใช่อย่างที่เนี้ยออฟฟิศเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้เลยก็คือพี่จะทำรับสร้างบ้านที่เป็นสำเร็จรูปหมดเลย
อ๋อที่แคสใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมดเลยแต่ถ้า
อ๋อ ไอ้ที่ผมกำลังหมายถึงไอ้ตัว
คันเสา
คานเสานะที่ไม่ต้องมีคนมาคอยมัดเองอะมันเป็นสำเร็จมาให้ มันถูกกว่าไหม
หมายถึงมากับคอนกรีตเลยใช่ไหมหรือว่าเฉพาะเหล็ก
ไม่ใช่ครับเฉพาะเหล็กอย่างเดียว
อ๋อไม่ใช้ไม่ได้ใช้ใช้แต่เหล็กปอกเลย
ไม่ใช่อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็พวกลูกปูนเนาะ ก็ให้เขาหนุนนิดนึงทำไว้แล้วก็หนุนนะคะ ต่อไปมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปูนทีนี้พี่ข้ามเลยเนาะไม่น่ามีอะไร
ครับ
เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่า skill ประมาณไหนพี่ก็เลยใส่ข้อมูลมาให้เต็มปรับจัดเต็มมาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ดีแล้วครับทำเยอะเลย
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ให้ทั้งไฟล์อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นงานขันเสาเนาะทีนี้ก็จะเริ่มเรื่องของเทต่อหม้อต่อหม้อก็จะมี ใน ส่วนที่ถ้าระดับมันสูง
ครับ
นะคะก็จะทำต่อหม้อซึ่งบางทีถ้าระดับปกติเลยที่จะทำฐานรากทำคานและทำเสาเลย
ครับ
แต่ถ้ายกสูงก็จะมีการทำเสาต่อหม้อนะคะ
ครับ
ซึ่งการทำเสาต่อหม้อนี่คือเราก็เอาทิ้งเส้นลายเข้าอาคารปกติ
ครับ
นะ อันนี้จะคล้ายๆกัน นะคะ ก็คือการเทเสาตอม่อ มันบางกรณี การเทเสาตอม่อเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะปล่อยโล่งด้านล่างเนาะ
ครับ
แล้วก็บางทีก็จะก่ออิฐปิดถ้าก่ออิฐปิดก็อาจจะต้องมีคานขอบดินเสริม
ครับ
ค่ะ เวลาดูก็คือดูแบบนี้อันนี้น่าจะดูเป็นแล้วเนาะ ดูเป็นไหมคะ
ครับครับพอดูได้
ค่ะก็คือสมมติว่าฐานรากไปจนถึงชั้นหนึ่งมีตอม่อไหมแล้วก็ดูรหัสจากผัง
ครับ
นะคะ C1 C2 นี่มาที่สองเรื่องของคานนะคะคานเนี่ยก็เน้นเรื่องของการตรวจเหล็ก เนาะตรวจเหล็กต่างๆเสียบเหล็กเพราะว่าบางทีช่างเขาชอบลืม
ครับ
เหล็กบันไดไปเสียบทีหลังบ้างอะไรบ้างหรือว่าพวกมีกระถางต้นไม้มีปีกคอสลออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องเสียบเหล็กเนาะก็คือเขาก็เลยจะมี
ครับ
checklist พวกนี้ให้ว่า ระยะห่างของไม้แบบระยะของงานเหล็กการเสียบเหล็กนะคะ
ครับ
การฝังสลิปที่พื้นเพราะว่าบางทีลืมฝังพวกห้องน้ำที่มันไปสกัดทีหลังมันก็จะทำให้พื้นมันแตก
ครับ ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับผมก็ได้สลิปที่พื้นนะครับนี่
ก็คือการทำสลิปท่อ
อ๋อท่อใช่ไหมครับ
ห้องน้ำนะคะอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้เราจะเทพื้นเนาะ
ครับ
เนี่ยค่ะก็จะต้องทำแบบนี้เราทำเลย
อ๋อโอเคโอเค
นะคะทำพวกนี้เลยเพราะว่าถ้าสมมติเราไปเจาะบางทีเจาะทีหลังก็ได้ใช้วิธี
ครับ
coring อะแต่ถ้าเราไม่มีเครื่อง coring แล้วเราให้สกัดเนี่ยพื้นมันจะแตก
ครับ
ค่ะก็เลยเน้นเป็นว่าดูแบบห้องน้ำด้วย เนาะ
ครับ
แล้วก็ดูแบบสเก็ตห้องน้ำแล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำพื้นนะคะเราควรจะสรุปห้องน้ำเลย
ครับ
เราจะได้เจาะน้ำดีน้ำเสียไว้รอ
ครับ
นะคะ